DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DB eFootball นะครับผม ในวันนี้นะครับเราพาทุกท่านมารับชมคู่ชิงชนะเลิศกันอีกเช่นเคยครับ ในซีซั่น สี่สิบแปด ทีมจัดทีมฟรีสไตล์นะครับ เป็นซีซั่นที่ สิบเอ็ด นะครับผม โดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณซันมิสเตอร์ซันนะครับจากคลับซีกุมารคลับเดียวคุณปอนธนากรนะครับหรือว่าคันโตน่ารวย แล้วก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับหนึ่งสมัย แล้วคู่แข่งของเขาในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณสมาร์ทจากคลับ เอ็น วาย คลับเดียวคุณทีมกันตายน้อยเนาะ เอาละครับคู่ชิงคู่นี้ครับคลับใหญ่เจอคลับใหญ่แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยคนหนึงเนี่ยคว้าแชมป์หนึ่งสมัยคนหนึ่งยังไม่เคยคว้าแชมป์มาก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวมาดูนักเตะฝั่งคุณซันกันก่อนนะครับมาในแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง long ball counter ครับ เริ่มที่ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลสามเซนเตอร์นะครับตัวรำด้านขวาตรงกลางจะเป็นคานาวาโรด้านซ้ายจะเป็นฟานไดนะครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นฟิบลามส่วนด้านขวานะครับจะเป็นมัสซิโมออตโดนะครับแล้วก็กลางรับนะครับจะเป็นเวล่าล่างเก่าครับผมกลางลูกด้านซ้ายเป็นบิลแฮมด้านขวาจะเป็นซีดอฟแต่ว่าตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ส่วนคู่หน้าครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับรุดกุลิตร่างใหม่นะครับผม ส่วนฝั่งคุณสมาร์ทจากคลับ เอ็น วาย นะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter ครับ ผู้รักษาประตูครับจิรุจิบุฟฟอนคู่เซนเตอร์ครับอาราโคยืนคู่กับฟานไดด้านซ้ายจะเป็นจอร์ดี้อัลบาแบ็คขวานะครับจะเป็นจุสคุนเดส่วนกลางรับนะครับใช้เป็นซิโก้บุตเกตกลางลุกด้านซ้ายตติด้านขวาจะเป็นซีดอฟแต่ว่าตั้งเป็นซีเอฟเหมือนกันนะครับแล้วก็หน้าต่ำครับเปเล่ครับผมโอ้โห แล้วก็คู่หน้าครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับผม สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นซีซั่น สี่สิบแปด ทีมจากทีมฟรีสไตล์เช่นเคย เอาครับนกหวีดดังเวลาเดินฮะจะเป็นคุณซันได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาในชุดของอินเตอร์มิลาน ส่วนคุณสมาร์ทนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวแล้วครับ มาเพลแรกเป็นของคุณซันก็จะเอาเลยครับแม่ ยังติดฟันได้อยู่ครับ แม่ฝั่งคุณสมาร์ทเนี่ยมีเปเล่ด้วยเนาะเพิ่งมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยครับ เอาละครับได้ double touch ปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหได้ทักทายเหมือนกันครับแต่ยังนับหนึ่งไม่ได้มาที่เปเล่ใส่ขวาเรียบยังอยู่โอ้โห เซฟเฉยครับดอกแรกแหมดูจังหวะแรก double touch แม่ปั่นโค้ง ติดบล็อกจังหวะสองแม่บอลมันพัวพันห้าสิบห้าสิบเนาะสุดท้ายมาเข้าทางเปเล่ครับแล้วก็ใส่ขวาแต่ว่ายังเป็น super save ลูกนี้ เอาครับได้ทักทายครับฝั่งคุณสมาร์ทแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้ ยังได้แค่ลูกเตะมุม เปเล่ครับลองวาดโค้งๆเข้ามาได้ขึ้นโค้งหรือเปล่าไม่ได้ตอติเก็บแต่สองจะหวดหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ครับเอาแล้วก็ต้องเคลียร์ไปก่อนโอ้โห เริ่มมาเป็นชุดแล้วฝั่งคุณสมาร์ท นี่ยังไม่เคยเข้าชิงมาก่อนนะแล้วก็นี่คือการเข้าชิงครั้งแรกแล้วครับสำหรับคุณสมาร์ทจากคลับ เอ็น วาย นะ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดแล้วครับส่วนคุณซันนะครับได้แชมป์ไปแล้วนะหนึ่งสมัย เอาครับได้เป็นบอลทุ่มเข้ามาฝั่งคุณสมาร์ท บุตเกต สีดาวครับลูกนี้เปลี่ยนเข้าในมาไม่แม่นแล้วครับฝั่งคุณซันเก็บได้ เอ็มบัปเป้ต่อส้นออกมา เปลี่ยนจากขวามาซ้ายได้สวยฟิลิปลามจะจี้หรือเปล่าลองวนดึงหนึ่งจังหวะกลับมาที่เบลลิงแฮม ตอกมาสวยครับลูกนี้เบิร์ดวันทูยังติดฟันได้จังหวะสองจะมีตัวเก็บหรือเปล่าแล้วก็ยังเป็นฝั่งคุณสมาร์ทยังเก็บได้แต่ลูกนี้จ่ายมาไม่ดีเหมือนกันฝั่งคุณซันได้บุกต่อจ่ายเข้าในมาลุดกุลิตโยกเข้าซ้ายย้ายออกขวาลูกนี้ก็โอ้โหแม่บอลมันย้อนหลังเกินไปครับ ไม่เข้าใจกันกับเอ็มบัปเป้ลูกนี้ฝั่งคุณสมาร์ทเล่นเร็วมาแล้วแต่เสียไปเหมือนกันครับเวลาจ่ายเข้าในมาลูกนี้แฉลบกันเองแล้วก็ไปเข้าทางฟานไดงัดยาวๆขึ้นหน้ามาบอลจังหวะสองกลางสนามเป็นของคุณซันอีกครั้งหนึ่งเอาละครับจ่ายยาวมาที่ออดโดจ่ายเข้าในมาลูกนี้ สู้กันอยู่กับตติจะเป็นซีดอฟชนะแล้วครับลูกนี้ตอกส้นมาจะปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหแม่ยืนปั่นดื้อๆแล้วแต่ว่ายังติดบล็อก ยังไม่ได้ครับ มาต่อเปลี่ยนออกซ้ายมามาที่อาเป้จับดึงคึงพลิกลูกนี้พลิกได้ไหมยังได้จังหวะสองแก้มาได้ครับโอ้โห จุดคุณเด้ครับเอาบอลลงยาวๆขึ้นหน้ามา กลางสนามครับเวลาตัดได้ซีดอปั๊มกันอยู่เจอกับตติโดนปั๊มไปแล้วครับมาที่ลุยโซเลสจะจบได้ไหมโอ้โหก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมเกมไปกันต่อยังนับหนึ่งไม่ได้ทั้งคู่พยายามชิงจังหวะกันอยู่แล้วครับในช่วงต้นเกม ต้องการประตูแรกกันทั้งคู่นะ เอาละครับซีดอฟได้วาดเข้ามาได้ tap in หรือเปล่าก็ยังไม่ได้แม่ มันเหมือนขาดขาดเกินเกินนะทั้งคู่เนี่ย เฉียวไปเฉียวมาครับ เอาละครับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนแล้วตรงนี้ โดนจับล้ำหน้าไปฮะ ถือว่าล้ำไปเยอะเนาะสองช่วงตัวได้ครับ ตั้งเตะขึ้นมาจากประตูปีเตอร์ชไมเคิลฝั่งคุณซัน จะเลือกเล่นยังไงครับ เตะยาวขึ้นหน้าเอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วตรงนี้ส่วนกลางสนามบอลเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งคุณสมาร์ทแล้วครับบูตเกตมีเพื่อนรอข้างในลองงัดยาวๆมาที่โอ้โหยังไม่ผ่านฟันไดจังหวะนี้โมมาเกือบจะไม่ดีครับแต่ยังแก้ได้ เอ็มบัปเป้ตบมาที่ฟิลามแล้วก็วิ่งตามทางไปแล้วแต่ลูกนี้ยังไม่ส่งยังไม่จ่ายเปลี่ยนออกขวามายาวๆแล้วก็โมงเช็ดมาสวยแล้วก็โอ้โหล้ำหน้า ล้ำหน้าเฉยอะ ล้ำได้ไงวะน่ะ มันเหมือนจะไม่ล้ำนะ โอ้มีการกดข้ามภาพช้าด้วยน่าจะล้ำไปแค่นิดเดียวนะครับ อยากเห็นมากนะจังหวะเมื่อกี้ เอาครับเตะยาวขึ้นหน้ามาเปเล่วัดกับคานาวาโลไม่ผ่านครับ เปลี่ยนออกมาปั๊มกันอยู่กลางสนามแทงยาวๆจะถึงโซเลสหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ครับ ยังติดอยู่ที่ฟันได ฟันไดของทั้งคู่เนี่ยยังทำงานได้ดีนะอ่านเกมได้ดีมากเกมนี้ ยังไม่มีข้อผิดพลาดเกมไปกันต่อมาที่เบลลิงแฮมด้านซ้ายลูกนี้จี้ไปแล้วครับตบกลับมาที่มาเป้ส่งต่อให้กับเบลลิงแฮมลองคอร์สเข้ามาได้ขึ้นโขกเรียบยังอยู่โอ้โหไอเสาไอเสาอีกแล้วครับจังหวะนี้ยังไม่พ้นหน้ากรอบได้ขึ้นโขกหรือเปล่าไม่ได้ครับจอร์เดียบาเคลียร์มาก่อนแต่ยังไม่พ้นมาที่ออดโดอีกครั้งหนึ่งส่งต่อให้กับซีดอฟลองวาดโค้งไปขึ้นโขกเรียบติดเซฟติดเซฟโอ้โห ยังไม่ได้ครับฝั่งคุณซัน โอ้โหไม่มีดวงเท่าไหร่ครับเพลงนี้แต่มาอีกครั้งหนึ่งมาที่ลุดกุลิใส่ขวาเรียบ ลอย สุดท้ายก็ไม่รอดครับแม่ฝั่งคุณสมาร์ท โดนจนได้ฮะ โอ้โหบี้อยู่นานนะฝั่งคุณซัน โอ้โห กดดันอย่างต่อเนื่องครับสุดท้ายเอาจนได้ดูนะตรงนี้มงชงมาลุดกุลิตตบกลับมาซีดอฟส่งต่อให้กับออดโดเบิ้ลมาที่ลุดกุลิตจี้ไปแล้วก็แปนไปเลยครับโอ้โห แม่มันน่าจะได้ตั้งแต่ สองสาม จังหวะแรกแล้วนะ สุดท้ายก็ไม่ได้แต่ว่ามาได้จังหวะนี้ครับดูครับลุดกุลิตจี้มาแล้วก็แปแบบสวนตัวไปเลยนะ เข้าไปที่เสาสองแล้วครับลูกนี้ เอาแล้วครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นเป็นคุณซันมิสเตอร์ซันครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหเอาจนได้ครับลูกแรกขึ้นนำไปก่อน เอาแล้วฮะเป็นคุณสมาร์ทครับตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่แต่ตอนนี้ครับคุณซันเริ่มจะได้ใจครับโอ้โห ติดอาราโคครับ เปลี่ยนยาวๆขึ้นหน้ามาเปเล่มงชงมาได้สวยโอ้โหโซเลสตามบอลลั่นเฉยอะ แต่ยังเอาคืนมาได้ดูโซเลสมีเพื่อนรอเป็นเปเล่ลูกนี้จับดึงครึ่งโยก double touch มาสวยฟลิปเฟบได้ไซก่อยลูกนี้ก็ยังติดเซฟโอ้โห ยังยังตีเสมอไม่ได้ครับยังแค่ศูนย์ โอ้โห สวยมากครับเปเล่เมื่อกี้ double touch ไปหนึ่งแล้วก็โยกเข้าซ้ายแล้วก็ฟลิปแฟบไปหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ดีดไซก่อยแต่เป็นที่เซฟ จังหวะนี้เป็นของคุณซานะเก็บได้จะเป็นเกมสวนได้หรือเปล่าดึงจังหวะรอนิดนึงติดอาราโคแล้วก็ทด two minute time สองนาทีต่อจากนี้ไปในช่วงท้ายครึ่งแรก เอ็มบัปเป้ตอกส้นมาจ่ายยาวมาลูกนี้ยังไม่ได้ครับแล้วก็หวดขึ้นหน้าไปเลยครับ แล้วจะหมดเลยหรือเปล่า แล้วก็ หมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นคุณซานับที่ขึ้นนำคุณสมาร์ทอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ ยิงไปห้าครั้งครับได้มาหนึ่งประตูส่วนคุณสมาร์ทครับยิงไปสามครั้งได้มาศูนย์ประตูครับ โอ้โห
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
อ๋อ เป็นครึ่งแรกที่สุดมันเลยครับคู่นี้ ครึ่งหลัง กลับมาชมกันต่อสลับฝั่งกันไปที่เรียบร้อยมาดูกันว่าคุณซันจะเป็น สองศูนย์ หรือจะเป็นคุณสมาร์ทครับตีเสมอได้สำเร็จ เอาครับฟันได เปลี่ยนเอาขวามาเอาลาโค เปลี่ยนต่อมาด้านขวา เปลี่ยนจากซ้ายมาขวาได้สวยครับ อาเราโคครับเตะยาวขึ้นหน้ามาโมงชงได้หรือเปล่าจังหวะสองยังเก็บได้ครับเอาละครับมาที่จอร์เดียบาโอ้โหตติไม่รู้กันกับเพื่อนเสียบอลไปครับ แต่จังหวะนี้ยังเก็บได้จ่ายออกมายังติดตุลาครับโอ้โหคุณซันยังโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมมากนะในแผงหลังตติเบิ้ลออกมา ลูกนี้ลั่นนิดนึงเอ็มบัปเป้โอ้โหก็ยังลั่นเหมือนกันครับก็ยังหาจังหวะจบไม่ได้ในช่วงต้นครึ่งหลัง เกมไปกันต่อฝั่งคุณซันตอกส้นมา ซีดอฟส่งต่อให้กับลุดกุลิตมีเพื่อนรอแล้วครับจ่ายช่องตัดหลังมาที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ที่เซฟเซฟยังอยู่ ยังยังขึ้นสองไม่ได้ครับแม่ยังหนีห่างออกไปไม่ได้ยังแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมไปกันต่อ เป็นลูกเตะมุมฮะ เลือกจะเล่นสั้นมาแล้วครับคีเลียนเอ็มบัปเป้พลิกออกมาลองงัดเข้ามาลุดกุลิตขึ้นโคที่เซฟจังหวะสองเคลียร์มาก่อนโอ้โหยังไม่ได้เหมือนเดิมแม่โอกาสเยอะมากฝั่งคุณซันแต่ว่ายังเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ไม่ได้มาตอบออโดวาดคงคงมาปั๊บเป้ เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับที่คุณซันหนีห่างออกไป โอ้โหเอาจนได้อีกแล้วมาเป็นชุดมาเป็นเรื่องใหญ่สุดท้ายก็เอาจนได้ดูว่าพวกนี้คอร์สโค้งๆมา แม่เปิดเหมือนกับจับวางเลยครับ เป็นออดโดนะ ดูว่าไปริมเส้นด้านขวาแล้วก็วาดโค้งๆมาเต็มหัวเอ็มบัปเป้นะ ทะยานโมงเหนือฟันได้ไปครับตรงนี้ เอาแล้วครับความพยายามครับพี่ออกดอกผลจนได้ฝั่งคุณซันหนีห่างไปแล้วที่สองประตูต่อศูนย์จะเป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณสมาร์ทแล้วครับแบบนี้มาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ฮะถือว่าเวลาเนี่ยยังพอมีครับเพิ่งห้าสิบเจ็ดนาทีเนาะ มาแล้วครับซีดอฟจ่ายเข้าในมาโซเลสพลิกได้สวยได้สายได้สายปั่นโค้งมาดิมาเหมือนกันครับ ไล่มาแล้วตีไข่แตกเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับที่คุณสมาร์ทกลับคืนสู่เกมโอ้โห ทักปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยครับเดี๋ยวดูอีกครั้งนะภาพช้า ซีดอฟจากมาหรือโซเลสพลิกได้สวยแล้วก็ปั่นโค้งแบบยิงดื้อๆเลยครับโอ้โหดูสังเกตคานาวาโลของคุณซันนะพยายามจะบล็อกด้วยหน้าแล้วครับแต่ว่ามันก็บล็อกไม่ได้นะ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจ่ายเข้ามาด้านในพลิกวนเข้าซ้ายแล้วก็เลือกจะปั่นเลยครับโอ้โหแม่เฉียวหัวไปนิดเดียวนะ แม่ถ้ายิงตามกว่านั้นนี่อาจจะติดบล็อกแล้วครับลูกนี้ เอาละครับเป็นคุณสมาร์ทครับกลับคืนสู่เกมครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองเหลือช่องว่างเป็นแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เกมไปกันต่อเอ็มบัปเป้จ่ายเข้าในมาเบิร์นวันทูกันสวยแต่ลูกนี้ครับเวล่าปั๊มไปแล้วดึงจังหวะเอาเข้าไปเล่นยากเกินไปครับตรงกลางไม่ควรจะเล่นยากครับจังหวะแบบนี้จ่ายออกมาลูกนี้ปั๊มไปคานาวาโลยังเก็บได้ฝั่งคุณซันเปลี่ยนออกซ้ายเติมมาแล้วครับลูกนี้ฟิปลามมีเพื่อนรอข้างในตบกลับมาจะถึงเอ็มบัปเป้หรือเปล่ายังไม่ได้อาราโคยังอ่านได้ดีเปเล่ ตอติ วางยาวครับวัดความเร็วกับเอ็มบัปเป้แล้วครับลูกนี้ตูรามจะได้หรือเปล่าครับด้วยเอ็มบัปเป้ลูกนี้เอ็มบัปเป้จี้วนซ้ายวนขวาล็อกมาหนึ่งด่านสองไม่ผ่านตูรามตามมาซ้อนได้ เอาครับจะเป็นเกมสวนฝั่งคุณซานะจะนับสามได้หรือไม่เบลลิงแฮมด้านซ้ายไม่เติมแต่เลือกไปด้านขวามาที่ออดโดพลิกวนมาสวยลูกนี้สลัดมาหนึ่งแต่จังหวะสองยังไม่ได้ฮะแต่ลูกนี้เอ็มบัปเป้ฉกไปแล้วครับลูกนี้มีเพื่อนรออยู่ข้างใน สองสาม คนจะเลือกเล่นยังไง fake shot หนึ่งจังหวะเลือกปั่นโค้งโค้งแล้วก็เลียบ ลอย กลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่สองประตูต่อสองโอ้โห กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเป็นเอ็มบัปเป้ครับยิงที่เสมอกับคุณสมาร์ท แม่ ฉีกตูลามหายเลยครับด้วยความเร็วของเขานะดูครับจี้ fake shot หนึ่งจังหวะหักเข้าขวาปั่นโค้งบอลเช็ดซอฟโอ้โหเข้าไปเลย ยิงคมจาระบิดเคอร์เลอร์ลูกนี้ เดี๋ยวดูครับลูกนี้ฉีกตัวประกบมาแล้วก็เลือกได้เลือกครับ fake shot เข้าซ้ายจะปาดเข้าในก็ได้นะแต่เลือกจะปั่นเองครับลูกนี้แล้วก็คมด้วยครับลูกนี้ เอาครับเป็นคุณซานครับโดนตีเสมอแล้วครับตอนนี้คุณสมาร์ทกลับคืนสู่เกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เกมไปกันต่อกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับที่สองประตูต่อสองเกมกลับมา reset กันใหม่ เอาฝั่งคุณซันโยกเอ็มบัปเป้จะปั่นได้หรือเปล่าลองวาดโค้งมาลูกนี้จะมงยังมงไม่ได้แถวสองยังเก็บได้มาที่ซีดอฟเบลลิงแฮมตอกส้นออกมารถกุลิตโยกได้ปั่นโค้งที่เซฟเฮ้ย เซฟได้ไงวะน่ะ super save super ควักครับโอ้โหเซฟปฏิหารอีกแล้วดูว่าลูกนี้โยกแล้วก็ปั่นเลือกแล้วครับแต่ว่ายังเป็น super save แม่ โชว์ผลงานอีกแล้วหลายเซฟแล้วครับเกมนี้ ถึงจะโดนไปสองนะแต่ว่าจัดไปหลายเซฟมากครับผู้รักษาประตูของคุณสมาร์ทน่าจะเป็นบุฟฟอนแล้วครับ เอาครับได้เวลาเป็นสมควรแล้วครับตอนนี้ อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนเทคนิคก็ปรับเปลี่ยนนักเตะ ตอนนี้ก็เริ่มจะหมดแรงกันแล้วครับตัวหลัก นี่ครับเปลี่ยนพาตินี่ครับผมไมเคิลโอเว่นครับเบบี้โก แล้วก็แกเรตเบลครับบิ๊กไทม์ หน้าจอเนี่ยเป็นของคุณซันมิสเตอร์ซันนะครับจากคลับสี่กุมารเนาะใครดูอยู่ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับบอกเลยว่าเป็นนักแข่งที่มีฝีมือดีคนหนึ่งเลยครับ เอาไปปรับใช้เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยฮะ นี่ครับมาระบบหลังห้านะหลังห้าท้านรกครับ รับรอสวนนะฝั่งคุณซัน เอาเปลี่ยนตัวเสร็จเรียบร้อยฝั่งคุณซันมิสเตอร์ซันรอฝั่งคุณสมาร์ทจากคลับ เอ็น วาย สักครู่ นี่ครับไม่มีการตัดออกนะ เอากลับมาชมกันต่อเปลี่ยนตัวเสร็จเรียบร้อยฝั่งคุณสมาร์ทเปลี่ยนใครลงบ้างก็ดูได้ตามจอภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับ
Substitution for Inter, number twenty, Gullit. Number twenty-two,
เปลี่ยนตัวเตะก็เป็นแกเรตเบล
Mbappe. Number fifteen,
บอลด้วยเท้าซ้ายจะโค้งเข้าหากรอบประตู
Bellingham. Number three, Seedorf.
ลองวาดโค้งๆด้วยเท้าซ้าย มาที่เสาสองฟันไดมงโชงมังกร
Coming on the field, number eleven,
จังหวะสองแถวสองเป็นฟันไดยังได้อยู่ตูรามจะเลือกเล่นยังไงพลาตินี่จ่ายออกมา
Bale. Number ten, Owen. Number fourteen,
ออดโดวนออกมาเหลี่ยมนี้บอลแฉลบแล้วก็หลุดออกหลัง
Baggio. Number seven, Platini.
ไปฮะ
Substitutions taking place.
ได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับได้กดดันต่อเนื่องของคุณซันมิสเตอร์ซัน แม่เป็นคนที่กดดันคู่แข่งได้ดีมากๆนะฝั่งคุณซันเนี่ย ส่วนคุณสมาร์ทก็รับได้อย่างดีเยี่ยมครับ โดนไป สองศูนย์ ก่อนหน้าฝั่งคุณสมาร์ทเนี่ยแต่ว่ากลับมาได้เฉยอะ เอาเปลี่ยนเป็นเกเรเบลคนดีคนเดิมครับ บอลซ้ายจะโค้งก็หาประตูลองคอร์สก็ไปลูกนี้เลือกที่เสาแรกแต่ยังไม่ผ่านจังหวะนี้ฝั่งคุณสมาร์ทเก็บได้แล้วครับโรเบโตบาโจจี้ออกมาเปลี่ยนให้กับเอเป้ใช้ความเร็วกับบาโจลูกนี้ได้หรือไม่แทงช่องยาวลูกนี้ทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันสุดท้ายเป็นปีเตอร์ชไมเคิลตามมาเก็บได้ตะคุบไปก่อน ยังอ่านเกมได้ดีครับฝั่งคุณซัน ออดโดเตะอัดบล็อกไปบอลมาเข้าทางฝั่งคุณสมาร์ทครับเอ็มบัปเป้จ่ายเข้าในมาที่บาโจมีเพื่อนรอข้างในจ่ายตรงนี้โอ้โหไอเดียดีมากแต่ว่ามันไม่ผ่านบล็อกเกมไปกันต่อติดซิโก้บุตเกต บาโจเปลี่ยนออกมาที่มัตเท เอ็มบัปเป้อยู่วันครับครับลูกนี้เออร์ลิงบลาวฮาแลนด์นั่นแหละครับจ่ายช่องลูกนี้ยังติดฟันได้ยังจ่ายไม่ดีเกมไปกันต่อสู่กลางสนามจะเป็นของใครครับบอลมาอยู่ฝั่งสีขาวของคุณสมาร์ทอีกครั้งหนึ่งจับดึงครึ่งโยกครับเปลี่ยนออกมาจอร์ดี้อัลบาบรรจงแล้วครับวาดโค้งๆมาได้ขึ้นโคกที่สี่โอ้โห มี super save ให้เห็นเหมือนกันครับปีเตอร์ชไมเคิล โอ้โหไม่น้อยหน้าครับเกมนี้เซฟกันอุตลุดครับแม่ไม่เซฟก็เสาไม่เสาก็คานครับ ถึงจะมีสองลูกก็จริงนะแต่ว่าทั้งเซฟทั้งเสาบ่อยมากครับคู่นี้ อาบเลยสามนาทีครับก่อนจะทดเวลาพิเศษจะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่ใครโดนตอนนี้บอกได้เลยว่ามีสลบอย่างแน่นอนเกมเป็นของลูกนี้โอ้โหกำลังจะพูดว่าเป็นของคุณซันมิสเตอร์ซันแต่สุดท้ายบอลก็ย้อนหลังออกไปอะ จ่ายสั้นๆมาแล้วครับบัตโจ โดนลุมมาลูกนี้เปลี่ยนออกซ้ายมาจอร์ดี้อาบาติดเครื่องแล้ว ครับ
Added minutes has been indicated.
เอาครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บว่าบาดใจ four minute time ต่อจากนี้ไปใครจะนับสามได้ก่อนจากมาบอลมาอยู่ฝั่งคุณสมาร์ทลูกนี้เปลี่ยนไปอยู่ฝั่งคุณซันแล้วครับ พลาตินี่บาโจได้หรือเปล่าไม่ได้ครับยังไม่ผ่านมัตเท งัดยาวๆขึ้นหน้ามาโมงชงได้ไหมบอลสู้กลางสนาม วินาทีสุดท้ายครับเป็นเพลย์ของคุณสมาร์ทวาดโค้งๆมาไม่ผ่านฟานไดแล้วก็ หมดเวลาในช่วงเก้าสิบนาทีครับคู่นี้ครับยังหาผู้ชนะไม่ได้ครับต้องไปเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษครับผมโอ้โหยังกินกันไม่ลงนะ ถือว่าเป็นคู่ที่อาหารไม่ค่อยอร่อยเนาะ
Travel information is currently being displayed on the screen.
ทำไมครับ กินไม่ลงครับนี่จัดไปหนึ่งมุก อะไรวะน่ะ <laughs> เอาละเดี๋ยวรอทั้งคู่ปรับเปลี่ยนเทคนิคกันอีกสักครู่นะ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในช่วงทดเวลาพิเศษครับของครึ่งแรกนะสิบห้านาทีครึ่งหลังอีกสิบห้านาทีครับ ถ้ายังเสมอกันอีกเนี่ยต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะแล้วครับ นี่หลังห้าเหมือนเดิมครับยังใช้แผนเดิมฝั่งคุณซัน เอาครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับกลับมาชมกันต่อช่วงทดเวลาพิเศษ
Substitution.
ครึ่งแรกครับสิบห้านาทีครึ่งหลังอีกสิบห้านาที ฟิลิปลาม จ่ายออกมาไมเคิลโอเว่นจะพลิกได้หรือเปล่าต่อส้นกลับมาที่ฟิลิปลามไมเคิลโอเว่นบาโจมีข้างในรอพลาตินี่โยกออกมาลูกนี้โอ้โหยังติดอาราโคยังไม่ได้เพลนี้ เป้าหมายที่ฮาแลนด์มงชงได้สำเร็จเอาละครับด้านขวามีเติมซ้ายมีแต่งเลือกไปแล้วครับไปสุดเส้นหรือเปล่าตบมาที่ฮาแลนด์จบที่โยฮันครับเรียบ ลอย เป็นสามประตูต่อสองครับที่คุณสมาร์ทยิงแซงแล้วครับตอนนี้ดูครับโยนครับจับพลิกเข้าขวาแล้วก็ยิงเข้าไปเลย โอ้โห เอาละครับเป็นคุณซานครับโดนนำบ้างแล้วครับนำมาก่อน สองศูนย์ นะสุดท้ายครับโดนเป็น สามสอง แล้วครับตอนนี้ เกมไปกันต่อ ส่งต่อมาที่ฮาแลนด์ดวลกับฟานไดใช้เหลี่ยมหนาพิงมาสวยลูกนี้แต่โดนฟิลลามมาซ้อนยังไม่ผ่านครับ ต้องลุมสองนะฮาแลนด์เนี่ยถึงจะเอาอยู่ จ่ายออกมายังติดฟันไดครับ เปลี่ยนออกขวามาเป็นเพลย์ของคุณมิสเตอร์ซันมาแล้วครับลูกนี้มีเพื่อนรอข้างในไมเคิลโอเว่นลองงัดมาที่แกเล็ดเบลเรียบชนเสายังอยู่ไอเสา ไอเสาอีกแล้วโอ้โหยังไม่ได้เพลย์นี้เกมไปกันต่อแม่ ไม่รู้กี่เสาแล้วครับฝั่งคุณซัน โอ้โหน่าเสียดายมากครับ เอาละครับเป็นเพลย์สวนของคุณสมาร์ทลูกนี้มาที่ฝั่งฮาแลนด์จ่ายเข้าในมาที่มาร์เซอุสลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับติดบล็อก บัตโจครับผม เปลี่ยนออกซ้ายมาที่ฟิลิปลามดันสูงแล้วครับตอนนี้ส่งแล้วก็ปาดอันล็อกนะเติมหมดครับ ไม่มีอะไรจะเสีย มาที่ฟิลิปลามลองวาดโค้งๆมาแล้วก็หลุดออกหลังไปแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปตรงนั้นเลยครับไม่ให้โอกาสเตะ
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
มุม เป็นครึ่ง แรกของทดเวลา พิเศษ ครับ เป็นคุณสมาร์ทแล้วครับที่ นำอยู่สามประตูต่อสอง เนาะ เอาแล้วครึ่งหลังก็จะเป็นงานแก้ของคุณซันมิเตอร์ซันแหละครับมาดูกันว่าจะแก้รูปแบบรูปเกมออกมาได้ดีแค่ไหนจะไล่ตีเสมอได้หรือไม่เดี๋ยวมารอรับชมกันครับ นี่แหละครับตอนนี้ก็เปลี่ยนจากหลังห้านะเป็นหลังสี่แล้วครับ แล้วก็ลุกอย่างเต็มระบบครับตอนนี้จะรับแบบเดิมไม่ได้ครับฝั่งคุณซัน มีอิริคคันโตนาลงมาด้วยครับมาเล่นหน้าต่ำเปลี่ยนจากหลังห้ามาเล่นเป็นแผนเมตาหน้าสามตอนนี้บอกเลยว่าฮิตมากครับแผนนี้ สี่ สอง หนึ่ง สามเนาะ เอาละฮะระหว่างรอนะครับใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ ดี บี นะครับก็มาสมัครกันได้นะครับที่ช่องทางครับเพจ Facebook ดี บี eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมหรือว่าเฟซแอดมินครับนฤเทพจิตเพชรหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่าง คลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครสนใจก็มาสมัครกันได้นะครับ
Substitution for Inter, number forty-four, Otto. Coming on the field is
เอาแล้ว กลับมาชมกันต่อผมฟันไดเขี่ยมาแล้วครับ
number twenty-four, Cantona.
ฝั่งคุณสมาร์ทเปลี่ยนออกขวามา ตูลามดึงหนึ่งจังหวะโดนปั๊มไปหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหยังเอามาได้ครับตูลามโดนลุมสองแต่ว่าไม่เสียบอลเฉยอะ มาต่อตรงนี้จอร์ดี้ยาบาเก็บบอลลงได้สวย แล้วก็เตะอัดบล็อกไปเลยครับโอ้โหถือว่าเล่นฉลาด ได้ไปโละทุ่มกับฝั่งคุณสมาร์ท หลอกทุ่มไปหนึ่งจังหวะ ฟันไดจอร์ดี้ยาบา ฟันไดครั้งหนึ่งเตะยาวขึ้นหน้ามา ฮาแลนด์จะเก็บได้ไหมไม่ได้ครับเอาละครับเป็นเพย์ของคุณมิสเตอร์ซัน แกเรตเบลจ่ายช่องมาลูกนี้คันโตนาถึงก่อนมีเพื่อนรอข้างในเบบี้โกลแล้ว double touch โอ้โหไม่ได้ครับจะคล้องหนีแต่ว่ายังไม่ผ่านฟันไดเกมไปกันต่อแล้วครับบาโจงัดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ให้กับเอลเป้วัดความเร็วก็ยังไม่ผ่านนะโอ้โห มาต่อที่บาโจฝั่งคุณซันจะตีเสมอได้หรือไม่ครับเวลาก็ลดน้อยลงทุกทีมาที่เกเรเบลจะโยกได้หรือเปล่าโยกออกซ้ายย้ายออกขวาลูกนี้โอ้โหเล่นช้าไปหน่อยยังไม่ได้เพลนี้ แต่ตัดเกมได้อีกแล้วส่งต่อมาพาตินี่โยกออกซ้ายส่งตัดมาโอ้โหไม่ยิงครับลูกนี้เลือกจะส่งสุดท้ายก็ยังไม่ได้ฮะ มาต่อไมเคิลโนเวนจ่ายมาลูกนี้ก็โอ้โห น่าเสียดายที่ไม่ยิงเกมไปกันต่อเป็นเกมสวนเอ็มบัปเป้ลูนิจี้มาแล้วครับมีเพื่อนรออยู่ สองสาม คนด้านในจะเลือกเล่นยังไงได้ขึ้นโขกเรียบร้อยครับผมโอ้โห แบบนี้ก็คดีพลิกแล้วครับเก็บตกจบแล้วครับของคุณสมาร์ท น่าจะเป็นประตูตอกฝาโลงแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวดูว่าลูกนี้เกมสวนกับ quick counter ครับเอ็มบัปเป้ส่งต่อให้กับฮาแลนด์มงเช็ดเปลี่ยนทางเข้าไปครับ
thirty minutes in extra
ผ่านมือปีเตอร์ชไมเคิลไปครับลูกนี้
is
เอาละครับเป็นคุณสมาร์ทได้ประตูในช่วงนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบครับ แล้วก็หมดเวลาครับสรุปว่าเป็นคุณสมาร์ทครับจากคลับ เอ็น วาย ที่พลิกชนะโกงตายเอาชนะคุณซันไปได้สี่ประตูต่อสองแบบสุดมันเลยฮะโอ้โหในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็นคุณสมาร์ทนะที่โดนไปก่อนสองลูกครับสุดท้ายก็กลับมาได้ในช่วงท้ายเกมตีเสมอเป็น สองสอง แล้วก็ต่อเวลาครับยิงเพิ่มอีกสองลูกแซงเป็นสี่ประตูต่อสองชนะไปแล้วครับโอเคครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสมาร์ทจากคลับ เอ็น วาย ด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยแรกของตัวเองไปครองได้สำเร็จส่วนคุณซันมิสเตอร์ซันนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับแพ้แบบนี้ถือว่าไม่ต้องเสียใจครับไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้วันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ